สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle ครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับผมเอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมก็หลังจากที่คุณซื้อจักรยานไปแล้วนะครับผมแน่นอนครับก็มีอยู่ 2 ทางคือคุณต้องปั่นกลับ ไม่งั้นคุณก็ต้องเอาขึ้นรถกลับนะครับผม โดยประเทศไทยส่วนมากแล้วคุณก็จะใช้รถกระบะอย่างนี้ใช่ไหมครับผมวันนี้ผมจะมาฝากทั้งวิธีการเอาใส่รถในรถกระบะนะครับผมแล้วก็ในรถเก๋งที่ผมไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่ผมว่าที่เหมาะสมดีกว่า คือผมว่าวิธีเนี่ยคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการขนจักรยานกลับบ้านนะครับผมหรือว่าออกไปต่างสถานที่ต่างๆนานานะครับผมจะทำแบบว่าไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษเลย ก็ใช้อุปกรณ์ทั่วไปที่มันมีในร้านนะครับผมหรือว่าบ้านคุณก็อาจจะมีนะครับผม อย่างแรกนะครับผมรถกระบะนะครับผมรถกระบะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถแคปรถ4ประตูรถซิงเกิลหัวเดี่ยวเลยนะครับผมก็มันจะมีพื้นที่ของกระบะอยู่นะครับผมวิธีขึ้นง่ายที่สุดอ่ะก็คือ วิธีนอนครับผมอยากจะให้นอนมากกว่า นอนก็คือนอนง่ายๆครับ ไม่อยากให้เอาฝั่งเกียร์ลงนะครับผมอย่าไปกดฝั่งเกียร์นะถ้าคุณจะเอาก็ ถ้าคุณจะขึ้นก็เอามีกล่องสักใบหนึ่ง นะครับผมลองจักรยานไว้ หรือว่า มีผ้าห่มเก่าๆสักผืนหนึ่งติดหลังกระบะไว้ก็ดีนะครับผมวิธีการนอนก็ขึ้นไปนอนธรรมดาเลย ปิดฝาท้ายดู นะครับหงายหน้ารถขึ้น ประมาณนี้นะครับไม่โยกไม่ไปไหนละ ลองขึ้นมาดูนะครับไม่โยกไม่ไปไหนละค่อนข้างปลอดภัยที่สุด นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรคุมก็ดี หมายถึงว่าการขโมยกันอะไรเงี้ยก็คุมมันไว้ก็ดีนะครับผมถ้าเป็นรถราคาแพง สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอยู่เนี่ย สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะครับผมห้ามใช้ stand แบบนี้ นะครับผมเห็นหลายคนแล้วขับรถเข้ามาหรือขับรถออกไปชอบใช้ stand อย่างเงี้ยเอาเกี่ยวรถแล้วก็วางบนรถไว้แล้วก็ใช้เชือกมัด คุณไม่รู้หรอกครับว่าความตึงของคุณจะกดอยู่ที่นี่เท่าไหร่ใช่ไหมครับทั้งการกระแทกในการขับรถอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เชือกที่เรามัดความตึงของมันเนี่ยค่อนข้างเป็นอันตรายต่อรถเพราะว่าตรง chainstay นะครับ ตรงเนี้ยตรง chainstay ของมันเนี่ย คือที่ที่เบาบาง ที่สุดของรถนะครับลองสังเกตดูพวกคาร์บอนถ้าจะแตกจะแตกตรงนี้ก่อน แล้วถ้าคุณเอารถมาวางอย่างเงี้ยแล้วก็ขึงมันไว้แล้วก็ใส่หลังรถกระบะเป็นอันตรายที่สุดกับรถนะครับผม นอนไปอย่างนี้ดีที่สุด ต่อมาคือคนสำหรับมีรถเก๋งหรือ SUV อะไรต่างๆนะครับผมที่ไม่ใช่เป็นกระบะเนาะต้องการพื้นที่ที่เล็กลงนะครับผมในการเอารถใส่เข้าไปก็มีอยู่หลายทางเลือกครับผมไม่ว่าจะเป็นแหลกจักรยานนะครับผมด้านท้ายรถที่สามารถซื้อใส่เสริมได้ครับหรือว่าจะเป็นแหลกด้านบนนะครับผมก็สามารถซื้อเสริมได้แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากซื้อเสริมล่ะนานๆเอาออกไปปั่นทีอะไรเงี้ยคุณก็ไม่อยากลงทุนกับมันใช่ไหมก็ผมแนะนำนะครับผมสามารถใส่ในเก๋งได้ ในด้านหลังนะครับผมก็วิธีการด้านหลังไอตัว passenger ด้านหลังนะครับผมถ้า ก็ง่ายๆครับอย่างแรกก็คือแค่เอาเบาะลงไปให้สุดนะครับ ปิดไว้ แล้วก็ถอดล้อหน้านะครับผมการถอดล้อหน้าก็ถอดง่ายๆครับเพราะว่าจักรยาน ส่วนมากจะเป็น Quick Release เนาะไม่ว่าทั้งแกนใหญ่แกนเล็กนะครับ ปลดแกนหน้าออกนะครับผมเอาแค่หลวมๆพอไม่ต้องเอาออกทั้งหมดก็ได้นะแล้วก็ ยกล้อขึ้นครับ เอาพิงไว้แล้วก็ที่สำคัญของเสือภูเขานะ ผมอยากจะให้คุณเบรกไอตัวบล็อกเบรกไว้นะครับผมถ้าไม่มีก็ใช้น้ำบัตรก็ได้หรือใช้กระดาษแข็งก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อรถส่วนมากแกะกล่องไปจะมีตัวนี้นะสามารถถามได้ตามร้านจักรยานเลยนะครับมีเยอะแยะนะครับผมก็ใส่ตรงดิสเบรกตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เราเผลอบีบเบรกไปนะครับผมแล้วเราก็สามารถเข้าหลังรถเก๋งได้เลย ก็ลักษณะการเข้าก็จะประมาณนี้ นะครับ ลักษณะการเข้าก็จะหงายขึ้น แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็มันจะมีครึ่งหนึ่งที่ไปอยู่บนเบาะ แต่ว่าถ้ายัดไม่ได้ล่ะอย่างคันเนี้ย29 ER เงี้ยใหญ่มากเลยทำยังไงนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการถอด ล้อหลังด้วยนะครับผมง่ายๆสำหรับ เสือภูเขานะครับผม ก็อย่างแรกก็คือเราก็ต้องถอดตัวแกนปลดหลังนะครับผม อยากจะให้ดูเหลือเกินเดี๋ยวผมกลับให้ดู เป็นเรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมก็ง่ายกว่าในการหงายขึ้นนะหาอะไรมาลองกันรอยนิดหน่อยนะครับหงายขึ้นจะง่ายที่สุดนะครับผมทั้งใส่เข้า แล้วถอดออกนะ ก็ดึงออก นะครับปลดแกนหลังออกมาหมุน คาไว้นะครับ ไม่ต้องเอาออกหมดนะครับ แล้วก็ดึงหางเห็นไหมจะมีหางอยู่นะครับดึงมันถอยหลังออกมา แล้วก็ดึงออก ง่ายไหมครับ แล้วก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราแน่นให้มันอีกนิดนึงเดี๋ยวฝามันจะหลุดนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็แค่ตัวเฟรมแค่เนี้ย เอาใส่ในรถได้ แล้วก็ตามด้วยล้อ ใช่ไหมครับง่ายๆ โอเคแล้วถึงเวลาประกอบแล้วดีกว่าวิธีประกอบยังไงนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมออกยังไงก็ใส่อย่างนั้นดูดีๆฝั่งดิสหรือว่าฝั่ง เกียร์นะครับ เข้าดึงโซ่อันแรก ขึ้นมานะครับผม ดึงเกียร์ ถอยหลังออกไป เห็นไหม ครับแล้วก็ใส่ตามร่องเดิม ดูดิสเบรกนะครับดิสเบรกส่วนมากจะชนดิสเบรก ครับเข้าลงไป อ๋อนี่ไม่พอ เมื่อกี้เอาเบาะต่ำลงเกินไป เสียรอยละนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้วนะหมุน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 นะครับ แล้วก็ เอามือปิด นะครับล้อหลังเรียบร้อยละเช็คดูไม่ติดดิสเบรกละ แล้วก็ด้านหน้า ลอยอย่างนี้ยิ่งง่ายครับ เอาพอตึงมือนะครับหมุนหมุนแล้วเสร็จแล้วจะมีปิด เอาพอตึงมือพอ โอเค ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับการถอดล้อประกอบสำหรับรถเก๋งนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากร้าน palmbike นะครับผมคุณต่างจักรยานยังไงบ้าง ยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์กันที่คอมเมนต์เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับผมจะมีจักรยานใหม่ๆดีๆแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างนี้มาฝากคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ